พี่น้อง มาหาเห็ดครับพี่น้อง เข้ามาผู้เดียว เข้ามาผู้เดียวโดยที่แบบว่า อยู่ใกล้สวนครับพี่น้อง มาหาเห็ด ยุงหลายหลายพี่น้อง ยุงหลายบักคักพี่น้อง หลายหลายยุงก็ได้ แต่ว่ากะอดเอา เพราะว่าอยากได้เห็ด นี่พี่น้อง อันนี้เป็นป่าเห็ดอยู่ใกล้เถียงนา อยู่ใกล้นาของยอดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่ง พี่น้อง บ่ได้หลายดอก เนี่ย อันนี้คือเห็ด เห็ดแดง เห็ดกอ เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ยุงหลายบักคัก โอ้ย สู้ไป สู้ไป คัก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  พี่น้องเบิ่งครับเนี่ย ดอกนี่มันขึ้นบ่ได้ มันคาเหง้าไม้ เหง้าอัน เป็นตอไม้เนี่ย มันก็เป็นขาวๆ แล้วก็เลยเหยียบไว้ให้มันเป็นเชื้อคือเก่าครับ ก็เลยสิเคลียร์หาหม่องเก่านี่ล่ะ หาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง โอ้ย ยุง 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 ยุงเยอะมากเลยครับ หาไปครับพี่น้อง หาไป หาไป เทื่อมันเห็น เทื่อมันเห็น พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย ยุง มีแต่ยุง มีแต่ยุงลายทั้งหมดครับพี่น้อง บ่แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ยุงหลายหลาย มีแต่ยุงลายทั้งหมดครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเคลียร์แล้วนี่ แต่ว่าหมุนเอเหล่พุ้นนะ เดี๋ยวเคลียร์หาอีกก่อนพี่น้อง เคลียร์หานำเพิ่นอีกก่อน เทื่อมันพ้อเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้วครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่ สองสามดอกของพี่น้อง เป็นหมู่เลยครับพี่น้องนี่ พี่น้อง เป็นหมู่เลย เป็นหมู่เลยพี่น้อง หมู่นี่ หมู่นี่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ หมู่นี่สองดอกครับพี่น้อง สองดอก โอ้ย ยุง ยุง ยุงกับพ่อยุงครับพี่น้อง หมู่นี่สองดอก เอาก่อนเด้อ นี่พี่น้อง อันนี้อีกสองดอกครับพี่น้อง นี่อีกสองดอก พุ้นอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ อยู่นี่ บ่มีคนเห็นพี่น้อง บ่มีคนเห็น นี่ อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งครับนี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่ครับพี่น้อง บ่มีคนเห็น เดี๋ยวหาอีกก่อนพี่น้อง หาหมู่มันก่อน พี่น้อง ฮ่มนี่เมื่อกี้ได้สี่ดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกก่อน แล้วยอดสิลองเคลียร์หาอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮ่มนี้ได้สี่ดอก เดี๋ยวสิลองเคลียร์เบิ่ง เทื่อมันเห็นอีกครับพี่น้อง เคลียร์ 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 อย่าปาก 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 ครับพี่น้อง ยอดว่ายอดสิออกไปแล้วล่ะ เพราะว่ายุงหลายหลายพี่น้อง ยุงกินว่าซั่น จนว่ามุ่นหมดแล้วหน้ายอด ทางยอดสิไปจุเตาเห็ดให้เพิ่นพร้อมครับพี่น้อง ก็เลยสิเลาะออกไปเรื่อยๆแล้ว เลาะออกไปแล้วก็หาออกไปตามฮ่มเก่าๆนี่แหละครับ เมื่อกี้นี่ พี่น้อง คันมาหาเห็ดจั่งซี้ ช่วงนี้มันเป็นเห็ดแดงครับพี่น้อง โอ้ย ยุง เป็นเห็ดแดง เป็นเห็ดแดง เป็นเห็ดน้ำหมากบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง คันบ่ฮู้จักฮ่มมัน หรือว่าเฮาบ่ฮู้จักแบบที่ที่มันเคยออกจั่งซี้ การมาหาแบบนี้ก็หายากอยู่เด้อครับ เพราะว่าเห็ดพวกนี้มันสิเกิดแบบที่เก่าๆที่มันเคยออกนะครับพี่น้อง มันสิเกิดแบบฮ่มเก่าๆที่มันเคยออก แต่ว่าส่วนมากที่เข้ามามื้อนี้อะ เห็ดอยากเปื่อยครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี่ฝนตกแฮงๆ มื้อวานนี่ฝนตกแฮงอีหลีครับ ช่วงค่ำๆ บัดนี้พอมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันมาถืกยุงพี่น้อง มันมาถืกความชื้น มันมาถืกฝน มาถืกความชื้น มาถืกอิหยังจั่งซี้ มันก็เลยอยากเน่าครับพี่น้อง บางดอกก็เน่า บางดอกก็เหลือแต่ขา บางดอกก็ได้แต่กลีบดอกข้างเทิงมัน ส่วน โอ้ย ยุงพี่น้องเอ้ย หลายแฮง บางดอกก็บ่ได้ครับพี่น้อง ก็ต้อง คันดอกใดมันเฒ่าแฮง ยอดก็เตะถิ่ม เตะถิ่ม เตะให้มันเป็นเชื้อในปีต่อไปครับพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นนี่ ยอดว่ายอดสิเข้ามาอีกอยู่เด้ ฮ่มนี่ พี่น้อง ฮ่มนี่ ฮ่มนี่ได้ประมาณเป็น 10 เกือบ 20 ดอกพุ้นละ ฮ่มอิหยัง ต้นพอกติ เขาเอิ้นว่าต้นพอกหรือต้นอิหยังนี่ล่ะพี่น้อง ต้นบักใหญ่ มันมีต้นพอก แล้วก็มีต้น เขาเรียกอันเนี้ย อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ว่าได้อยู่ฮ่มนี่ประมาณ 10 กว่าดอก เกือบ 20 ดอกนะครับพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าฮ่มนั่น ฮ่มนั่นเป็นฮ่มเครือ ฮ่มนะครับพี่น้อง ฮ่มนั่นเป็นฮ่มเครือไม้ทางพุ้นน่ะ ได้ประมาณห้าหกดอกครับ ห้าหกดอก แต่มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ ห้าหกดอก ดอกบานเจิ่งเพิงอยู่ อันนี้ยอดเข้ามาเคลียร์ ยอดเข้ามาเคลียร์หม่องเก่าเพิ่น เนี่ย ฮ่มต้นพอกต้นนี้ครับพี่น้อง ได้ โอ้ ปาด กินข่อยกินคักกินแน่แท้พี่น้องเอ้ย ยุง โพดโพอีหลี ไปพี่น้อง เลาะออกไปครับ เลาะออกไปหาเถียงเฮา ไปพี่น้อง ทริปเดินป่าหาเห็ดพอแล้ว พี่น้อง มันฮ้อน ยุงหลายบักคักครับพี่น้อง ออกไปเถียงก่อน ออกไปเฮือนก่อนบัดนี้ จากหม่องหาเห็ดยอดออกไปฮอดหม่องอยู่ก็บ่ไกลครับพี่น้อง บ่ได้ไกลเด้ กำลังสิเลาะออกมาแล้ว เลาะออกไปหาทางแล้วก็ย่างเมือได้บัดนี้ ตอนนี้ก็ป่าเห็ดทั้งหมดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็เห็ด มันแล้วแต่ฮ่มครับพี่น้อง บางฮ่มก็บ่ทันออก บางฮ่มก็ออกจนว่าเฒ่า บางฮ่มก็กำลังงาม เนี่ย ออกมาฮอดทางเฮาแล้ว ก็ย่างเมือเถียงเฮาครับอันนี้ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ถือว่าโอเค กับการเข้าไปหาเห็ดรอบนี้ ถือว่าผ่าน ฮ้อนบักคักครับ ยุงก็หลาย ฮอดแล้ว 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 มีอันผู้สาวเข้าไปนำสองตัว สาวเซยา เซยา แล้วก็สาวขอนครับพี่น้อง เบิ่ง สาวขอนดำ กับหนึ่งบ่าว แต่ว่าจักไปไสแล้วบ่าวน่ะ ฮอดถนนแล้วครับ ฮอดถนนแล้ว เนี่ย ถนนเส้นหลักครับ มาครับบัดนี้ ฮอดเถียงแล้ว มาเบิ่งว่าได้ส่ำใด เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ถอดก่อน ถอดเกิบบูทก่อน มาครับพี่น้อง เนี่ย ได้หลายเติบอยู่เด้ ได้หลายเติบอยู่ ได้หลายเติบอยู่ เดี๋ยวเอาลงกะละมังลงเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยุงกัดจะว่าหน้าปูเมิดพี่น้องเอ้ย ยุงหลายคักหลายแน่ นะครับ บัดนี้ เฮาก็มาล้างเห็ดบัดนี้ เราก็ต้องเอาออกจากอันนี้ก่อน เอาออกทีละดอกนะ ความหนามันลง มันจั่งสิบ่ขาดครับพี่น้อง แต่ยอดก็บ่ทันได้ตัดฮอดขาเด้ เอามีดมาตัดขาด้วย พี่น้อง บ่เฒ่าเด้ พอดีพอดี แม่เขาไปหามื้อวานนี่ก็มีแต่ดอกเฒ่าๆ แต่มื้อนี้ยอดได้หนุ่มแน่เด้อ มื้อนี้เด้อ ได้หนุ่มแน่ เนี่ยพี่น้อง ได้หลายอยู่ ได้อยู่ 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 เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวยอดขออนุญาตขอตัวไปล้างเห็ด ตัดขาเห็ดแล้วก็ล้างเห็ดแล้วก็เก็บนั่นเก็บนี่ก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตว่าได้หลายส่ำใดครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มักคลิปเดินป่า เดินป่าของหมอลำ <laughs> มื้อนี้ แล้วขึ้นย่างเทิงเวทีกับย่างป่าบ่คือกันเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมักก็ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องยอดรัก คำผุนร่วมมิตรนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ อีกบ่โดนครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้พ้อกันแล้วครับ เดี๋ยวก็สิได้เข้าซ้อมแล้วก็เปิดวงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับพี่น้อง